ดูทรงผมดูใบหน้าแล้วไม่เข้ากับแคนเลยนะ <laughs>
พอได้ยินเสียงแคนแล้วรู้สึกมีความสุขนะคะ
โอ้สุดยอด เอาเต้ยหน่อยได้ไหมเต้ยหน่อย จังหวะเต้ยหน่อยได้ไหมนิดเดียว
จะจบแล้ว
เหรอ
ค่ะ
น่ะเต้ยแล้วเต้ยแล้ว มีหลายลีลานะครับจังหวะเสียงแคนเสียงพิณเนี่ย นี่เป็นลำเต้ยลำเต้ย
เขาเขา เขาเรียกลายแคน
อ่าอันนี้ลายลำเต้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีลำพรสวรรค์อีกอุ้ย เป่าทั้งคืนก็ได้
จะเป็นทำนองเพลงที่เราคุ้นหูนะคะ
ใช่ใช่
เราฟังกันมาตั้งแต่เล็กๆเลยทีเดียว ชาวอีสานบ้านเรานี่จะฟังเสียงเพลงพิณแคนโหวดนี่เป็นเสียงที่ปกตินะคะแต่ส่วนชาวภาคกลางภาคอื่นๆพอได้ฟังเสียงเพลงแล้วก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะคะมีความสนุกสนานครื้นเครงเลยทีเดียว เยี่ยมจริงๆไม่ธรรมดา
โอ้สุดยอดจริงๆครับนุกูลกิมมิบัตรสมแล้วครับที่เป็นแชมป์เดี่ยวแคนครับ
เอาละค่ะต่อ